เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายชีวิตของคนเราก็มีด้วยกันสองด้าน ด้านหนึ่งเป็นความมืดของ จิตใจ ด้านหนึ่งเป็นแสงสว่างของจิตใจ ด้านมืดของจิตใจก็คือด้านที่ คนเราได้ทำความชั่วหรือสิ่งที่ไม่ดีด้านที่เรามีจิตใจมัวหมองเร่าร้อนเป็นทุกข์ ด้านที่เรามีจิตใจที่สะอาดสว่างสงบเย็น เป็นด้านของความดีเป็นด้านของบุญกุศล อีกด้านหนึ่ง ที่ท่านทั้งหลายควรมีนั่นคือว่าด้านที่สะอาดสว่างสงบเย็นไม่เป็นทุกข์ด้านนี้ในทางพุทธศาสนาเรียกว่า ในด้านของพระนิพพานจิตมีความสุขสงบเย็นไม่เป็นทุกข์เปรียบประหนึ่งเหมือนกันกับ แสงสว่างของดวงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมา มีความสว่างไสวประภัสสรอยู่นั่นเองจิตใจของใคร ใครสามารถรักษาจิตของตนให้มีความสะอาดสว่างสงบเย็นไม่เป็นทุกข์ได้ เมื่อนั้นท่านทั้งหลายย่อมเห็นด้านที่สามนั่นคือคือว่าด้านของพระนิพพานคือความสงบเย็นของจิตใจนั่นเองก็ขอเจริญพร